เพราะอะไร เพราะว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสอากาศที่จะทำให้คุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้นเสื่อม แบบนี้ดีค่ะ จะกินสองเม็ดก็แกะสองเม็ดใช่ไหมคะ มีฟอยล์ไว้เรียบร้อย อย่างนี้นะคะ ดูแพคเกจจิ้งแล้วคือน่ากินมาก การผลิตแบบนี้เป็นเป็นการลงทุนที่สูงนะคะสำหรับผู้ผลิต เพราะว่าต้นทุนนั้นจะสูง สัดส่วนกำไรนั้นจะน้อย และเบต้ากลูแคนในท้องตลาดเนี่ยของบริษัทยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นเลยเนี่ยแพงมากๆเลย เขาขายเป็นกับเป็นซองเป็นผง แล้วก็บางทีก็ตักเอานะคะซึ่งเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนเป็นอาหารของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งจะดีมากๆ เพราะว่าทำให้เม็ดเลือดขาวทำหน้าที่อะไร ต้านใช่ไหมคะ ต้านเชื้อโรค โรคภัยเข้ามาในตัวเนี่ย เม็ดเลือดขาวเจอก่อนเลย เจอก่อนเลยเขาเรียกว่าทหารเอกเลยทหารด่านหน้าเลย เจอเม็ดเลือดขาว เพราะเม็ดเลือดมันจะเม็ดเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง จะมีเกล็ดเลือดใช่ไหมคะ ต่างต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ต่างกันสำหรับเม็ดเลือดทั้งสามชนิดนั้นใช่ไหมในนี้เป็นอาหารของเขาค่ะ เป็นอาหารของเซลล์ ระดับเซลล์ ถ้าคุยลึกมันจะคำไปคุยถึงเรื่องระดับโครโมโซม ระดับเทโลเมียร์เทโลนี่คือเทโลมีดนะคะ อันนี้อันนี้ไว้ก่อน นี่น้องใหม่ล่าสุด ตัวนี้คือฮามาก คนไม่ยอมแก่เขากินกัน เอาตัวนี้คนไม่ยอมป่วยเขากินกัน คนป่วยแล้วคนสุขภาพที่ย่ำแย่ที่ต้องซ่อมอะค่ะ ในนี้ไม่ใช่แค่เบต้ากลูแคนค่ะพี่ๆคะ มีโสมค่ะ อ่า มีโสมคนนะคะ โสมนี้นะคะ โสมแดง และก็มีเห็ดหลินจือด้วย ฉะนั้นแสดงว่าสามพลังนี้ไม่ธรรมดา ตอนนี้เขาเรียกว่าชุดกู้ชีพ หลายท่านขนานนามว่าชุดกู้ชีพ